สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกอรุณเบิกฟ้าแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 100 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลย ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง 8 เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา 4 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ แล้วค่อยปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม4เส้นแล้วพาดนะ1 2 3 4จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะตัวนี้คือเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ ได้แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น 1 2 3 แบบนี้ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลังเส้นถัดมาฝั่งด้านขวามือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะคะ หน้าเส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับกลีบไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ ดูทุกกลีบเลยนะคะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลาง ระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะ แบบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นมานะคะ ริบบิ้นอาจจะสั้นหน่อยนะ ในแบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ ตัดออกให้สั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกรุ่งอรุณเบิกฟ้าแบบใหม่ อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ